มาต่อกันเลยที่ภาคสามของปีศาจประจำสิบสองราศี สี่ราศีสุดท้าย ใครเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ราศีธนู ปีศาจประจำราศี เลเวียธาน ปีศาจผู้ประจำบาปแห่งความริษยา เลเวียธานเป็นสัญลักษณ์ของความอิจฉาริษยา ชอบคุยโวขี้โม้โอ้อวด ยกตนข่มท่าน เก่งมากจนบางคนหมั่นไส้ ไม่ชอบคนที่แข็งขืนหรือกับตัวเอง ชอบคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนหรือดูด้อยกว่า นั่นแหละถึงจะเปิดใจรับฟัง ชาวราศีธนูนั้นเวลาทำอะไรก็จะมุ่งมั่นตั้งใจและพุ่งแรงเข้าไปดุจลูกธนู เหมือนกันกับนิสัยของชาวราศีธนูนั่นเองค่ะ ราศีมังกร ปีศาจประจำราศี อาซาเซล ปีศาจหัวหน้าของผู้พิทักษ์ในนรก อาซาเซลเป็นสัญลักษณ์ของความอีโก้สูง หัวโบราณ จริงจังกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก ต้องมีเหตุผลมารองรับเสมอ ชอบวางแผน เจ้าความคิด จนกลายเป็นคนคิดมาก หน้านิ่งดูเหมือนเคร่งขรึมตลอดเวลา แต่จะปล่อยสบายกับคนที่สนิทจริงๆเท่านั้น ซึ่งก็มีน้อยมากเช่นกัน เหมือนกันกับนิสัยของชาวราศีมังกรนั่นเองค่ะ ราศีกุม ปีศาจประจำราศี เมฟิสโตเฟเลส ปีศาจผู้เป็นเจ้าแห่งการหลอกลวง เมฟิสโตเฟเลส เป็นสัญลักษณ์ของความไหลไปเรื่อย เหมือนสายลมพัดเอื่อยๆละมุนละไม เข้าใจศิลปะและจิตใจของคนเป็นอย่างดี ชอบให้คำปรึกษา เข้ากันกับผู้อื่นได้ง่าย ชาวราศีกุมนั้นสามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้อย่างยอดเยี่ยม ชอบอาสาทำนู่นนี่ และตีเนียนเอาตัวรอดได้อย่างน่าประหลาดใจ เหมือนกับน้ำที่เป็นนิสัยของชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ ราศีมีน ปีศาจประจำราศี ดากอน ปีศาจผู้เป็นเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์และกามราคะ ดากอนเป็นสัญลักษณ์ของกามราคะและเซ็กส์ โหยหาความรัก อ่อนไหว เพ้อฝัน ลึกซึ้งละเอียดอ่อน ใช้ชีวิตในพื้นฐานของความโรแมนติก อยู่ผู้เดียวไม่ค่อยจะได้ต้องมีคนข้างกาย บุคลิกซับซ้อน คลุมเครือโลเล เอาแน่เอานอนไม่ได้ ต้องมีสิ่งคอยกระตุ้นสร้างความมั่นใจของตัวเอง เหมือนกับนิสัยของชาวราศีมีนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆนิสัยของปีศาจประจำสิบสองราศีกับนิสัยของเพื่อนๆตรงกันบ้างไหมคะใครถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็ follow Kitty ด้วยนะคะแล้ว Kitty จะทำวิดีโออย่างนี้ออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs>